Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. Oh.
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าเพื่อนๆรอคอยมานานแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว OXY นะครับ โฟร์ ไซส์สามแปดศูนย์นะครับเพิ่งมาถึงนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม canopy นะครับ ก็เป็นอารมณ์ที่แบบว่า ความโฉบเฉี่ยวนะครับของเจ้าตัว OXY โฟร์ ลำนี้นะฮะ ความใหญ่เนี่ย ก็ ไซส์สามแปดศูนย์นะครับสำหรับ blade ที่ผมจะเอาใส่บิน ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็จะเป็นคู่นี้นะครับเป็น blade ยาวสามแปดศูนย์ นะครับ และแบตเตอรี่นะครับ ที่ผมมีเนี่ย มีสองก้อนนะครับแต่ว่ามันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมอยู่ไหนเนี่ย เอาวางทิ้งไว้ไหนเนี่ย อ๋อโอเคเดี๋ยวหยิบแบตมาให้ดูก่อนนะฮะ แต่ว่าแบตน่ะแต่ว่าแบตเนี่ย ผมขอแนะนำให้ใช้เป็น หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมนะครับเพราะว่า หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมเนี่ยจะเป็นสเปคของมัน นะฮะจะเป็นสเปคของมันเลยนะครับท่านผู้ชม แบตให้มาสองก้อนนะครับอันนี้ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วควรจะใช้ หนึ่งพันแปดร้อย หกเซลล์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมนะครับหกเซลล์อ่าแต่นี้เดี๋ยว เรามาดูรายละเอียดของฮอลำนี้นะครับว่า มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับหางเป็นแบบไหนชุด head เป็นแบบไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันเลยนะครับสำหรับฮอลำนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้อง ขยับมาใกล้ๆนะครับสำหรับ ชุด head นะครับชุด head ก็ เป็น ดี เอฟ ซี นะครับชุด head เป็น ดี เอฟ ซี เป็น ดี เอฟ ซี อ่าเป็นคล้ายๆกับ Protos นะครับถ้าใครที่เคยเล่น Protos เนี่ยคือก็จะรู้แต่ถ้าที่ใครไม่เคยเล่น Protos นะครับก็ อ่ามี มันก็คือจะ swash plate จะมีขนาดเล็กนะครับจะมีขนาดเล็กอ่าเดี๋ยวผมจะเปิด canopy ให้ดูนะครับ ชุดนี้เป็นอลูนะครับเป็นอลูหมดเลยนะครับ นะครับอันนี้เป็น canopy นะครับ ชุด head ก็จะเป็นอลู นะครับ แล้วก็มี fishing arm ตรงนี้ด้วยนะครับ ยึดคล้ายๆกับ Devil เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ คล้ายๆกัน นะครับ แล้วก็ swash plate นะครับ จะมีตัวประคองอยู่ทางด้านหลัง แบบนี้นะฮะ แล้วก็บล็อกบล็อกแบริ่งบนล่างนะครับ ก็จะเป็นอลู แต่ว่าเป็นสีดำ นะครับท่านผู้ชม ทางด้านหน้าเนี่ย อารมณ์ก็คล้ายๆกับประมาณ เอ็กซ์ สาม แอล นะครับ มอเตอร์ก็จะหันตูดขึ้นมาแบบนี้นะครับ มอเตอร์ที่ผมใส่อยู่จะเป็นของ Scorpion นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแบต นะครับ เป็นที่วางแบต นะครับ แบตเตอรี่ก็จะวางแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชม นะครับ ซี จี ก็จะเป๊ะพอดีนะครับ ไม่ได้ให้ที่รัดแบตมาเลยเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรมีเยอะนะฮะ ขาสกี ขาสกีก็จะใช้กับของยี่ห้ออื่นไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าจะใช้ต้องเป็นของมันโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับ OXY โฟร์ ลำนี้ นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีเป็นเพจ แผ่นคาร์บอนอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเอาไว้แปะ speed ตรงนี้ speed control นี่ก็จะแปะอยู่ประมาณแบบนี้นะครับ speed ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น Hobby Wing Platinum ตัว วี สี่ นะครับ หกสิบ แอมป์ตัวนี้เลยนะฮะ ก็คือลำนี้ก็เป็นฮอมือสองนั่นแหละว่ากันเถอะนะครับ ก็ เอามาบินรีวิว โปรโมทนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาฮอดีๆนะฮะลำนี้ผมยังไม่เคยบินนะ แต่ผมดูจาก ระบบ หางระบบ ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพาน นะครับ หรือว่า main shaft อะไรก็แล้วแต่ดูบึกบึนดีนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของบล็อกแบริ่งบนล่างนะครับ การวาง servo ยก pitch ก็จะวางแบบนี้นะครับ ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหลังสองตัว คล้ายๆกับ Devil อา สามแปดศูนย์นะคล้ายๆกันนะครับ ที่ผมเคยเล่นนะ คล้ายๆกัน ตัวประคองก็อยู่ทางด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอ แผ่น เฟรมนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะครับ คือก็ถ้าไม่ใส่ canopy บิน ผมว่ามันก็ดูโฉบเฉี่ยวดีนะ ใช้ได้อยู่ นะครับ ใส่ canopy บินด้วยหัวก็จะยาวๆนะครับ ก็ดู เพรียวปราดเปรียวไปอีกแบบ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยของฮอลำนี้ก็คือเป็นระบบหางสายพานนะครับ เป็นหางสายพานแล้วก็มีรอกสายพานอยู่ทางด้านบน นะครับ แล้วก็ตัว main gear เนี่ยจะอยู่ทางด้านล่าง เป็นลักษณะเฟืองเฉียงนะครับ เป็นเฟืองเฉียง หัว pinion ของ มอเตอร์นะครับ ก็ จะไม่มี one way นะครับ นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ มิล นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ มิลนะครับ ก็จะใช้มอเตอร์ของ เอ แอล แซด ตัว หนึ่งพัน เค วี ใช้ด้วยกันได้นะครับ นะครับ main shaft ก็ยาวเหมือนกันนะ ตั้งแต่ ตรงนี้ไปถึงข้างล่างก็ค่อนข้างที่จะยาว นะครับดูแล้วน่าจะ maintenance ไม่ยาก นะครับ แล้วก็ตัวประกับบูม ตรงนี้นะครับก็จะมีลูกรอกเป็นล้อประคองสายพานด้วยนะครับตรงนี้จะไม่มีสปริง นะครับ ข้างมีน็อตยึดข้างละสี่ตัวแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ถัดมาทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นบูมนะครับบูมก็จะไม่มีค้ำบูมเหมือนฮอลำอื่นทั่วๆไปนะครับแล้วก็ลักษณะของบูมเนี่ย จะออกเป็นแนวแบบเหลี่ยมๆนะครับเป็นเหลี่ยม นะครับไม่ได้เป็นกลมๆเหมือนฮอทั่วไปนะครับจะเป็นแบบเหลี่ยม แล้วก็ ที่ผมชอบเลยนะก็คือ servo กันหางเนี่ย มันสามารถที่จะขยับเข้าออกได้ นะครับขยับเข้าออกได้ตั้ง limit กันหางได้ค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมผมนึกถึงอารมณ์แบบ Tarot Sport นะครับหรือว่า Ally Sport ที่เป็น flybar นะครับที่ผมเคยเล่นนะครับหรือทำให้ลูกค้าไปเนี่ย servo กันหางแบบเนี้ยผมชอบมากๆเลยเนี่ยสิ่งที่ผม เห็นแล้วโดดเด่นก็คือตรงนี้แหละผมชอบถ้าเป็นตัวเก่าถ้าเป็นแบบ ตัว เจ อาร์ Forza มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจะอยู่ทางข้างใน นะครับแต่ว่าอันนี้จะอยู่แปะอยู่ข้างนอกเลยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวประคอง แท่งคันชักหางหลังนะครับก็มียึดเป็นน็อตติดตรงนี้เลยกับบูมเลยนะครับ เนี่ยครับ โอเคอ่ะอ่ะทีนี้สุดท้ายนะครับก็ชุดหางหลังนะครับก็ อารมณ์ก็จะคล้ายๆแบบว่าประมาณ มี pinion ใหญ่ๆตรงนี้ผมนึกถึงโปรตอสอีกแล้วนะฮะ ก็คล้ายๆกันแต่ว่าของโปรตอสเนี่ยด้านข้างเนี่ยก็คือจะเปิดเลยนะครับ นะครับจะเปิดเลยแต่ว่าอันนี้ก็คือจะปิด ปิดนะครับแล้วก็มีตัวประคองสายพานตัวนี้ด้วยนะครับ นะครับชุดหางดูบึกบึนมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัว tail slide ตรงนี้ นะครับก็เป็น ball link นะครับตรงนี้เป็น ball link นะครับซึ่งไม่เหมือนฮอตัวอื่นทั่วไปก็ตรงนี้จะเป็นแบบว่าน็อต หนึ่งจุดห้า ขันเข้าไปนี้เป็น ball link เกาะ แจ๋วอะนะครับแจ๋วอะแล้วก็ดูแข็งแรงนะครับดูนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว เขาเรียกว่าฟินฟินตั้ง ตัวนี้ก็เป็นแบบชิ้นเดียวยาวๆมาแบบนี้นะครับยึด ยึดด้านข้างตรงนี้เลยนะครับเป็นแผ่นเฟรมชิ้นเดียวกันกับตัว ฟินตั้งนะครับนี่ครับยาวไปถึงตรงนี้คือเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับเป็นชิ้นเดียวกันเลย นะครับอันนี้แปะสติกเกอร์สีเพื่อที่จะเวลาบินจะได้เห็นได้ชัดเจนนะฮะ นะครับ ส่วนใบหางที่ผมได้มาก็จะเป็นใบหางของ อาร์ ที นะครับใบหางของ อาร์ ที นะครับก็ ดีอะนะครับ ก็ รีวิวโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมอาจจะมีชุด kit เป็นกล่องมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะบิน รีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ในเรื่องของอาการบินนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ แต่ผมคิดว่าแต่ผมดูแล้วเนี่ย ผมบอกได้เลยนะว่าบินดีแน่นอนลักษณะ mechanic แบบนี้นะครับ คือ ได้ความนุ่ม นะครับ ผมเดานะ อันนี้คือผมเดานะนะครับ ในส่วนของการยก pitch กระแทก pitch ขึ้นลงเนี่ย คือชุดฮอ นี่ผมว่าชุด head อ่ะมันได้ความนุ่มนะครับ เพราะว่ามันเป็นมี swing arm แบบนี้นะครับ ชุด head นะครับ ก็คือเป็น fiberless นะครับ เดี๋ยวจะต้อง อ่า test บินให้กับท่านผู้ชมได้ดู ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจ นะครับ ตอนนี้ก็ เอกสายหมุน OXY โฟร์ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนฉายามาเป็นเอก OXY โฟร์ เอกสายหมุน OXY โฟร์ นะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นแบรนด์ของตัวเองนะฮะ เป็นแบบว่าออกแบบเป็นโลโก้ แล้วก็ ทำเป็นแบรนด์ของของผมเองนะครับสำหรับฮอลำนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะต้องถูกใจผมแหละนะครับ กันหางเป็น Servo King นะครับ ยก pitch เป็น Servo King เช่นเดียวกัน มอเตอร์เป็น Scorpion แล้วก็ speed Platinum หกสิบ แอมป์ วี สี่ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือกล่อง Beast X เวอร์ชันสาม นะครับ ต่อเป็นแบบระบบ S Bus นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะบินให้กับท่านผู้ชมได้ดู แล้วก็มาเล่าว่าอาอาการที่บินเนี่ยมันเป็นยังไง โอเคไหมหางมีอาการลักษณะยังไงนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ในเรื่องของราคาตอนนี้คือยังไม่ final นะครับ ยังไม่ final เพราะว่ามันเพิ่งเข้ามานะครับกำลังกำลังทำราคากันอยู่ แต่ว่าเกริ่นๆนะครับ ช่วงนี้คือราคาของลำเปล่าเนี่ย ค่อนข้างที่จะ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าฮอดีนะครับ ก็ต้องบวกกับ ราคากับตัวฮอก็คือคุณภาพตามราคาก็คือต้องไปด้วยกันนะครับ อยู่ที่ เก้าพัน ปลายๆนะครับสำหรับลำนี้แต่คือก็ ช่วงเปิดตัวเนี่ยอาจจะไม่ถึง นะครับ อาจจะไม่ถึงช่วงเปิดตัวเนี่ยก็คือ ก็หลังไมค์มา <laughs> หลังไมค์มาแล้วกันนะครับ ช่วงเปิดตัวเนี่ยก็ อยู่ที่ น่าจะประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะครับ ประมาณนั้นแต่ว่า พอถึงช่วงระยะหนึ่งนะครับ ราคาอาจจะนิ่ง นะครับ พอนิ่งปุ๊บเนี่ยก็คือตลาดไปได้แล้วฮอก็จะไปได้ของมันนะครับ ก็จะ มีคนเล่นมีตลาดรองรับในเรื่องของอะไหล่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังทำราคาอยู่ และราคาก็คิดว่าไม่น่าจะแพงสักเท่าไหร่นะครับ ก็คล้ายๆกับ ไม่คล้ายดีกว่านะครับ พูดไม่ได้ <laughs> อ่ะ สำหรับในคลิปวันนี้ เอออีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงมีฮอมานำเสนอนะครับ กับเจ้าตัว เอ็กซ์ สาม นะครับ เอ็กซ์ สาม ลำนี้ขายเป็นสภาพมือสองนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวราคาเดี๋ยวบอกตอนท้ายคลิปนะครับ กล่องเคบาน้ำเงิน นะครับ กล่องเคบาน้ำเงิน ยกพีทยกพีทคิงนะครับ กันหางคิง นะครับ ตัวนี้ มอเตอร์ X Nova นะครับ speed Hobby Wing Platinum หกสิบ แอมป์นะครับ อยู่ตรงนี้ มีครอบหางให้ด้วยนะครับ ตัวนี้หายากมากๆ บอกเลยนะครับว่าหายาก ใครที่อยากได้ลำนี้นะครับ ดูช่องนี้แล้วรีบติดต่อกันเข้ามานะครับ กับเจ้าตัว เอ็กซ์ สาม ลำนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ขายในสภาพมือสองนะครับ นะครับ ถ้าใครที่อยากได้ก็ รีบกิ้งกังกันเข้ามา ลำนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ ชุดหางนะครับนี่ครับอลู นะครับ ชุด head ก็จะเป็นพลาสติก ตรงตัว grip blade นะครับ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูหงายท้องด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องเริ่มกลับมาบิน สาม ดี กันบ้างแล้วนะครับสำหรับลำนี้ก็ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ เอาไปเลยนะครับ รีบติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับลำนี้ใครที่สนใจนะฮะ ก็ติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับ กับเจ้าตัว OXY โฟร์ ลำนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะบินให้กับท่านผู้ชมได้ดู แล้วก็บินต่อๆไปแหละถ้าเกิดถูกใจนู่นนี่นั่นก็คือแต่คิดว่าต้องถูกใจอยู่แล้วแหละเพราะว่าดูสภาพของระบบ mechanic ของมันแล้วเนี่ย ผมว่ามันมันโอเคเลยแหละผมดูแล้วคือจากที่ผมเคยบินบินฮอมาหลายลำนะ ผมดูอย่างนี้แล้วคือ ผมคิดว่ามันน่าหลงใหลอะสภาพ ตัว body ของมันก็ดูสวยงามด้วยนะครับ นะครับ วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มี สองลำ มีทารอตหนึ่งลำนะครับ แล้วก็มีตัว OXY โฟร์ นะครับ มี สองลำละ แล้วไงที่ เพื่อนๆนะครับ มารับชมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำตลาดตัวนี้ด้วยนะฮะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝันดีครับ สวัสดีครับ